ครับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมีความยินดีที่จะสนับสนุนการขยายผลการใช้น้ำมัน EnPAT ในระบบจำหน่ายไฟฟ้าของประเทศ อุบลราชธานีถือเป็นเมืองศูนย์กลางของการพัฒนาโครงข่ายไฟฟ้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ครับการใช้งาน EnPAT จะส่งเสริมให้ระบบจำหน่ายไฟฟ้ามีความปลอดภัยเพิ่มขึ้น และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งจะเพิ่มความมั่นใจให้กับทั้งนักลงทุน ผู้ประกอบการท้องถิ่น ตลอดจนประชาชนทั่วไป อีกทั้งยังลดการพึ่งพาน้ำมันจากปิโตรเลียม สอดคล้องกับทิศทางพลังงานสะอาดแห่งอนาคตครับ การติดตั้งหม้อแปลงที่ใช้น้ำมัน EnPAT ในวันนี้ เป็นหนึ่งในก้าวสำคัญที่ตอบกลยุทธ์ในการดำเนินการของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ที่มุ่งมั่นในการนำนวัตกรรมมาใช้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน และการมีความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอุบลราชธานีนะครับยินดีให้ความร่วมมือนะครับในการติดตั้งหม้อแปลงที่ใช้น้ำมัน EnPAT นะครับ ในส่วนนี้นะครับเป็นเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ในเรื่องของความปลอดภัยต่อชีวิตทรัพย์สินของประชาชนนะครับ และยังเป็นการส่งเสริมการสร้างรายได้ของเกษตรกรไทยที่ท่านถ้ามีความปลอดภัยยิ่งยิ่งขึ้นเนี่ยเกษตรกรไทยก็จะต้องปลูกปาล์มเพื่อนำน้ำมันมาใช้ในโครงการนี้ต่อไปครับ